เบื้องต้นเนี่ยเขาสามารถทำได้อยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คันนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าภายในระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยมาเปิดโชว์ครั้งแรกที่ในงาน Japan Mobility Show ประเทศญี่ปุ่น แต่เสียดายว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีตัวมือจับให้เราก้าวแบบเอี้ยวสำหรับดึงตัวเราขึ้นมานะตรงนี้ ก็สำหรับเจ้าตัว Toyota Land Cruiser FJ คันนี้นะคะ คอนเซปต์การออกแบบของเขาเนี่ยมาภายใต้คอนเซปต์ Freedom and Joy นะคะ ก็มาจากตัวชื่อความสนุกสนานแล้วก็ความอิสระนะคะ Freedom and Joy เอฟ เจ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอดูกันว่าอารมณ์ในการขับขี่เมื่อเขาเปิดตัวจริงๆแล้วเนี่ยจะให้ความรู้สึกสนุกสนานมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆเลยเนี่ยโตโยต้าเนี่ยเตรียมความสนุกไว้ให้กับลูกค้าของเจ้า Toyota เอฟ เจ ด้วยชุดแต่งนะคะ เขาบอกว่าเขาเตรียมชุดแต่งที่หลากหลายแนวทางมากๆเลยนะ เพื่อรองรับ สไตล์ของผู้ใช้งานเนี่ยตามสไตล์ต่างๆนะเขาจะมีเป็นชุดแต่งแพ็กเกจต่างๆมาให้เลือกด้วยนะ ก็ชอบแบบไหนก็แต่งกันได้แบบตามสไตล์แบบ freedom ตามอิสระของแต่ละคนไปเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยจะผลิตแล้วก็ประกอบจากโรงงานในประเทศไทยนะคะ เมื่อวานดิฉันมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับคุณไมดะ ผู้บริหารระดับสูงของ Toyota Asia Motor เนี่ยนะคะ เขาบอกบอกว่ากำลังการผลิตของรถรุ่นนี้เขาไม่ได้ตั้งเป้าอะไรไว้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาสามารถทำได้อยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คันนะคะ แต่ว่าไม่ได้บอกนะว่าภายในระยะเวลาเท่าไหร่อย่างไร แล้วก็รถรุ่นนี้เนี่ยมาเปิดโชว์ครั้งแรกที่ในงาน Japan Mobility Show ประเทศญี่ปุ่น แห่งนี้เป็นครั้งแรกเป็น World Premiere ของโลกนะคะ ส่วนที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีการเปิดตัว คาดว่าน่าจะเป็นในงานมอเตอร์โชว์ค่ะ ด้านหน้าเนี่ยจะมีในส่วนของตัวกล้อง ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมาซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ นี่ดิฉันชอบมากๆเลยกับตรงนี้นี่ตัวโลโก้ของเขาเนี่ยค่ะ มันให้ความรู้สึกว่าเป็นโตโยต้าที่แข็งแรงพร้อมลุยบึกบึนไปได้ทุกเส้นทางนะ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้าลักษณะคล้ายๆกับตัว C นะ เป็นไฟหน้าแบบเส้น แอล อี ดี ค่อนข้างจะสวยงามโดดเด่นสะดุดตามากๆเลยค่ะ มาดูที่ด้านท้ายนะ จะเห็นได้ว่านี่เลยตัวยางใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็บานเปิดประตูเนี่ยค่ะ เป็นฝาเปิดแบบนี้นะคะ เปิดออกมาแทมๆนี่เลย ก็นี่เลยมีโช้คอัพขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ เขาไม่มีตัวบันไดที่แบบเหยียบขึ้นไปได้นะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็มีพื้นที่สำหรับเก็บของได้พอสมควรเลยทีเดียว แล้วตัวเบาะเองเนี่ยก็น่าจะปรับพับลงไปได้แบบ สี่สิบหกสิบ นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระด้านหลังของเจ้า Toyota Land Cruiser เอฟ เจ คันนี้นะคะ เดี๋ยวดูนี่ ตัวไฟท้ายเองเนี่ยก็เป็นไฟท้ายที่ค่อนข้างจะสวยงามนะกับไฟเบรกตรงนี้นะคะ เป็นไฟเบรกทรงที่เรียกว่าตรงทรงคล้ายๆกับตัว C นะคะ แล้วก็ช่องตัวนี้เป็นแบบตัว B นะคะ ค่อนข้างจะสวยงามเลยทีเดียวนะ ด้านท้ายเนี่ยดิฉันคิดว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างจะลงตัว แล้วก็ที่บริเวณข้างหลังค่ะ เขามีตรงด้านหลังคาเนี่ยเขามีตัว shark fin เข้ามาด้วย แล้วก็มีตัว rack หลังคาเข้ามาให้ด้วยนะ เพิ่มความ เท่ ให้กับเจ้าตัวรถคันนี้ได้อย่างลงตัวมากขึ้นแล้วก็มีตรงนี้ค่ะ ในส่วนของกล้อง ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพื่อเพื่อเพิ่มมุมมองในการอมองด้านท้ายของตัวรถนะคะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เราเข้ามานั่งกันที่ภายในห้องโดยสารและ ขออนุญาตปิดประตูนิดนึง พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบทรงกลมนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ คันเกียร์เนี่ยโอ้ยดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะแบบดู tough ดูแข็งแรงนะ แล้วก็วัสดุต่างๆ ภายในห้องโดยสารเนี่ยหลายๆ คนบอกว่ามันอาจจะดู กองแกงไปนิดนึง ดูธรรมดาไปนิดนึง แต่ว่าโดยส่วนตัวของดิฉันดิฉันถือได้ว่าเขาออกแบบมาได้ลงตัว แล้วก็วัสดุอุปกรณ์เนี่ยจัดวางมาได้ค่อนข้างจะดีนะ โดยเฉพาะนี่เลยหน้าจอตรงนี้นี่ก็ให้มุมมองการเห็นภาพต่างๆคำสั่งต่างๆ ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ช่องแอร์ค่ะ มีช่องแอร์ตรงนี้ ช่องช่องแอร์ตรงกลางเนี่ยสองช่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นในเรื่องของ ระบบควบคุมอุณหภูมินะคะ ระบบขับเคลื่อนแบบสี่ล้อนะ ก็มีในส่วนของนี่เลยปุ่ม อยู่ตรงนี้นะ เป็นแบบมือหมุนนะคะ เป็นแบบมือหมุนนะ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ ตรงนี้ดิฉันว่า แล้วก็คันเบรกมือเนี่ยค่ะ ยังเป็นแบบเบรกมือแบบดึงนะ ใช้การดึงอยู่ แล้วก็ตรงนี้นี่มีช่องเก็บอุปกรณ์ต่างๆ ให้นะ นี่เฮ้ยดูกุญแจเขานี่ กุญแจของเขานี่เป็นอย่างนี้นะคะ แหม ก็กุญแจโตโยต้าแล้วข้างหลังนี้มีเขียนคำว่า Land Cruiser เข้ามาให้ด้วยนะ ภายในห้องโดยสารเองเนี่ยก็ถือได้ว่ากว้างขวางนะ สะดวกสบายมากๆเลย การนั่งเองก็ถือได้ว่ารองรับกับสรีระได้ดีมากๆนะ แล้วก็นี่นี่นี่มีช่องสำหรับชาร์จตัวแบตเตอรี่ด้วยนะ เป็น ยู เอส บี Type C เข้ามาหนึ่งตำแหน่งที่บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วตรงนี้นี่เป็นปุ่ม Audio นะคะเร่ง volume ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ปุ่มสตาร์ทเนี่ยเป็นการกดแบบสตาร์ทนะคะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ แล้วก็นี่เลยเรามาดูกันที่ตรงนี้ อ่า อ่า นี่คุณสาวๆ ถ้าขับรถคันนี้เท่ๆไปนะ เขามี ตัวกระจกส่องหน้าให้ด้วย แล้วก็มีไฟมาให้ด้วยนะคะ ที่ด้านข้างก็น่าจะมีให้เช่นเดียวกันนี่ มีมาให้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่าตัวม่านบังแดดนี่เรียกได้ว่าสะใจใหญ่สะใจกันเลยทีเดียวนะเขามีบันไดด้านข้างมาให้เหยียบสำหรับขึ้นนะ แต่เสียดายว่าตรงนี้เนี่ยมันไม่มีตัวมือจับให้เราก้าวแบบ เอี้ยวสำหรับดึงตัวเราขึ้นมานะตรงนี้ มือจับเนี่ยเขาจะมาอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะคะ ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็ถือได้ว่ามีความกว้างขวางสะดวกสบายพื้นที่ headroom legroom เนี่ยมีมาพอสมควรนะ แล้วก็ตัวเบาะแอบเขาไม่มีตัวที่วางพนักแขนมาให้นะ ด้วยสไตล์ของรถมันเป็นรถสไตล์แบบลุยๆนะ ก็ตรงเนี้ยเสียดายไปนิดนึงเขาน่าจะมีมาให้นะคะ ส่วน นี่ที่แผงประตูเนี่ยบริเวณแผงประตูตรงนี้เนี่ยยังเป็นพลาสติกอยู่นะ ไม่มีตัว หุ้มนุ่มๆมาให้ อาจจะด้วยความว่ารถยนต์สไตล์ของ Land Cruiser เนี่ยเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่เน้นการใช้งานการลุยเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ ดังนั้นเนี่ยฟังก์ชันต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการความหรูหราอะไรมากมายนะ แต่ว่าเขาเน้นการใช้งานจริงๆค่ะ ไฟเก๋งเนี่ยค่ะ ก็มีแต่บริเวณด้านหน้านะ ตรงกลางตรงนี้ไม่มีเข้ามาให้เรานะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสียดายไปนิดนึงค่ะ ด้านหลังแล้วก็จะมีอยู่ที่ด้านหลังให้นิดนึงเวลาเราเปิดประตูด้านท้ายเพื่อหยิบของนะคะ เป็นไฟส่องสว่าง แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเข็มขัดนิรภัยหรือว่าตัว belt สำหรับผู้นั่งคนที่สามที่นั่งตรงนี้นะ ทีเนี้ยก็อย่างที่บอกค่ะการออกแบบมาของเขาเนี่ยมัน ขวางหูขวางตาไปนิดนึงเวลานั่งจริงๆอ่ะคนที่ใช้งานตัว belt ของคนที่สามตรงนี้อาจจะรู้สึกรำคาญไปนิดนึงเพราะว่ามันน่าจะรั้งไปตรงบริเวณตำแหน่งช่วงคอตรงนี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้เสียดาย เครื่องยนต์นะคะสำหรับรุ่นที่คาดว่าจะทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยค่ะโตโยต้าแจ้งมาแล้วค่ะว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาจะทำตลาดเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดเจ็ด ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าค่ะ ส่วนใครที่กำลังรอเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยอาจจะต้องอดใจรอกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าเขายืนยันมาอย่างเป็นทางการแล้วค่ะว่าบ้านเราเนี่ยจะมีเฉพาะเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตรเท่านั้นนะคะ ปีนี้เนี่ยเป็นพิเศษเพราะว่าโตโยต้าเนี่ยเขาแยกตัวแต่ละแบรนด์ของเขาออกมาให้สะท้อนให้เห็นถึงความชัดเจนนะ ในงานโตเกียว Mobility Show หรือว่า Japan Mobility Show เนี่ยค่ะเขานำรถยนต์ในเครือของ Toyota Group เนี่ยมาโชว์ทั้งหมด สี่ แบรนด์นะคะ ตามนี้เลยค่ะ จากบนสุดนะคะ ก็เป็นแบรนด์ใหม่ที่ Toyota แล้วก็คุณอากิโอะโตโยตะตั้งใจที่จะนำเสนอมาก ๆ เลยกับแบรนด์นี้ค่ะ แบรนด์ Century นะคะ เป็นแบรนด์ระดับ Ultra Luxury นะคะ เป็นแบรนด์แบบท็อปสุด ๆ ของประเทศญี่ปุ่นเขาเลยนะ ตามมาด้วยในส่วนของ Lexus ค่ะ แล้วก็ Toyota ข้างล่างสุดสีแดงๆนี่ก็คือ Daihatsu นะคะ ทั้ง สี่ แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์หลักๆของ Toyota นะคะ ส่วนแบรนด์ จี อาร์ ซึ่งเป็นแบรนด์รถแต่งแล้วก็เป็นแบรนด์มอเตอร์สปอร์ตเนี่ยค่ะ เขาจะไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คาดว่าจะอยู่ในงานโตเกียวออโต้ซาลอนนะคะ การขายเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าจะขายประมาณราวๆกลางปีนะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยเดือนมีนาคมเนี่ยเขาเปิดตัวแล้วเขาจะพร้อมจับจองเลยหรือเปล่า อันนี้ต้องรอลุ้นกันนะคะ